เผ็ดมันบันเทิง เผ็ดมันบันเทิงวันนี้ ทศพล หิมพานต์เล็งจัดคอนเสิร์ตรำลึกพ่อไวพจน์ รับยินดีถ่ายทอดวิชาให้เด็กรุ่นใหม่เขินจัดอานัทเล่นจริงจูบจริงกระแตอาสยาม เข้ม หัสวีร์เข้าสู่วงการสายมูเต็มตัว ฝากเตือนอย่าทำนอกกฎระเบียบหลังเกิดดราม่าถ้ำนาคา พบกับความเผ็ดมันวันนี้กับแอนนาและปอ อรรณพในเผ็ดมันบันเทิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเผ็ดมันบันเท
เผ็ดมันบันเทิิง
งนะคะวันนี้อยู่กับแอนนาค่ะ
แล้วก็ปอครับ
จะบอกว่าช่วงนี้ข่าวเนาะไม่ซาเลยนะสำหรับของข่าวของ10ตำรวจตรี
จริง
ขับบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่าย
บอกได้เลยว่าเปิดต้นปีมาเนี่ย
ไม่ได้เบาเลย
เดือนมกราเนี่ยเหมือนผ่านไปแล้ว300วันนะฮะ
อ๋อเรื่องราวเยอะมากปอ
คือ เยอะมากจริงนะครับปีนี้เป็นปีที่ข่าวเยอะมากโดยเฉพาะข่าวนี้ครับผม10ตำรวจตรีนรวิทย์นะครับที่ล่าสุดเป็นข่าวที่ขับรถชน
ค่ะ เป็นข่าวที่อยู่ในกระแสสังคมความสนใจของคนมากๆนะ
อืม
คือประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟตรงที่ว่าหลังจากที่10ตำรวจตรีเนี่ยนะฮะขับชน
ครับ
ก็ออกไปบวชคราวนี้คำถามมันก็มาเยอะแล้วว่าบวชได้ยังไงทำไมบวชทำไมไม่ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตก่อน
เนี่ย บวชมันต้องมีแบบ
ทำไมไม่ดูแลคนเสียชีวิตก่อนทำไมไม่ช่วยเรื่องงานศพ
มันต้องมี
ทำไมไปบวชกับพ่อ
และบวชได้ยังไงในเมื่อยังมีคดียังไม่เคลียร์เรื่องคดีเพราะว่าก่อนที่จะไปบวชมันต้องมีการสอบประวัติก่อนให้แบบคลีนจริงๆไม่ใช่ว่าบวชเพื่อจะหนีคดี
หนีปัญหา
ไปบวช
นะฮะ
นะฮะคนก็เลยดราม่ากันใหญ่เลยนะครับผม
อ่ะคราวนี้ วันนี้นะฮะเราได้ทราบแล้วนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่า หมอกระต่ายนามว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมายถึงอะไรครับ
เขาบอกว่าล่าสุดนะที่เขาไปบวชให้หมอกระต่ายนะฮะ
คือเขาเนี่ยบวชไปวันก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปที่งานศพนะครับผมของหมอกระต่ายเนี่ยแล้วก็เขาก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับคือพระเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเสียใจ
ค่ะ
แล้วก็ขอโทษผู้ตายกับครอบครัวด้วยนะครับผมแล้วก็
โอ้โหนักข่าวไปเยอะมาก
เยอะมากเนี่ยคือ
นักข่าวคือไปถามประเด็นว่าบวชได้ยังไง
หลังจากที่ไปงาน
นะฮะแล้วตอนบวชเนี่ยได้ฉายาพระว่าพระนามพระนรวิทย์นะฮะ
ใช่คือเขาเนี่ยไปที่งานเพื่อเหมือนจะแบบไปร่วมส่งผู้ตายไปขอโทษกับครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าบวชให้กับผู้ตายนั่นแหละนะครับแต่ว่าคือนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ในหลายๆประเด็น
เหมือนบวชหน้าไฟประมาณนี้ปะ
ใช่เพราะว่ามันยังมีเรื่องค้างอยู่เรื่องรถด้วยว่าเป็นรถของกลางหรือเปล่านะครับผม
คือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมาว่า รถที่เอามาขับเนี่ยเป็นรถของกลางที่ไม่มีใบอะไรเลย
อืม ครับ
คราวนี้ชาวบ้านชาวช่องนะคนก็มาเม้นกันใหญ่เลยว่ารถของกลางขับได้ยังไงอ่ะวันนี้ความจริงทราบแล้วว่ารถนี้ของใครคะ
คือเขาก็ยืนยันนะครับว่าซื้อบิ๊กไบค์มาอย่างถูกต้องไม่ใช่รถของกลางแต่ว่ามันเป็นการโอนลอยยังไม่ได้โอนเป็นชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ สรุปคุณผู้ชมค่ะรถคันนี้นะฮะเป็นรถที่ซื้อมาแต่ไม่ได้รับการโอนเป็นชื่อคนเท่านั้นเองเขาเรียกว่าโอนลอยไว้โอนลอยก็คือไม่ได้ใส่ชื่อใคร
ครับ อืม นะครับผมแล้วก็กระแสข่าวที่ว่าแบบมีคำสั่งจากพศ.นี่ก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติใช่ครับผมคือเขาให้สึกนะครับภายในเย็นของเมื่อวานแต่ว่าพระนรวิทย์เนี่ยเขาบอกว่าจะสึกวันนี้เนี่ยวันที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกเรื่องเวลาแล้วก็สถานที่นะครับ
นะฮะ สำนักพุทธเหรอ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าคณะเขตยานนาวานะครับพระสถิตบุญยวัฒน์เนี่ยเขาเป็นผู้อุปัชฌาย์ที่บวชให้กับพระนรวิทย์แล้วก็พระนิคมที่เป็น
พ่อลูก
คุณพ่อ
ค่ะ
ซึ่งอุปัชฌาย์นี่ก็คือเหมือนพระที่คอยแบบเป็นครูอ่ะเป็นครูในทางสงฆ์นะครับ
เป็น พระที่ดูแลตอนบวชเข้ามา
ใช่ครับซึ่งเจ้าคณะเขาบอกว่า เจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงครามเนี่ยโทรศัพท์มาบอกกับพระเขาว่าขอให้ไปช่วยทำพิธีบวชให้กับทั้งสองนะครับโดยใช้คำว่าขอให้ช่วยสงเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งเจ้าคณะกับเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยเขาก็เหมือนมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็เลยไปบวชให้แล้วก็ไม่ได้ถามเหตุผลหรือว่ารายละเอียดอะไรเพราะว่า
แต่จริงๆตอนบวชเนี่ยเขาจะมีคำถามก่อนบวชนะเขาจะมีคำกล่าวเขาจะมีคำท่องก่อนบวช
จริงๆก่อนบวชมันต้องมีการเตรียมตัว
ว่า คุณเป็นพญานาคไหมคุณหนีคดีมาหรือเปล่าเขาจะมีคำถามนะแล้วก็อามาพันเตปะ
ใช่มันต้องให้ตอบอมพันเตมีการถามตอบซึ่งผมก็ยังงงว่ามันผ่านได้ยังไงว่าแบบในการตรวจสอบแล้วก็ก่อนที่จะบวชอ่ะมันจะต้องมีการเขียน เป็นเหมือนสัญญาเป็นแบบเอกสารอ่ะ
จริงๆเนี่ยเวลาที่เราจะบวชนะฮะคุณผู้ชมถ้าจะมีใครสักคนบวชเขาจะบอกว่าให้ไปคัดใบที่บอกว่าเราเนี่ยนะฮะไม่มีคดีความ
อืม
จากกรมตำรวจแห่งชาติ
ครับผม
นะให้มาแสดงกับที่วัด
ครับผม
แต่คราวนี้น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการบวชภายในอ่ะ
เหมือนช่วยกันหรือเปล่า
ไม่ได้ช่วยกันหรอกพี่ว่าน่าจะเป็นการบวชแบบหลวมๆอ่ะบวชแบบภายในบวชแบบรีบทำอะไรให้อ่ะนะฮะ
ซึ่งเจ้าคณะเขาก็บอกนะครับว่าตามเงื่อนไขที่กฎมหาเถรสมาคมเนี่ยเขาก็ต้องบอกไว้ว่าผู้ที่จะมาบวชได้ต้องตรวจสอบประวัติก่อนเพื่อป้องกันบุคคลที่หนีคดีมาบวชรวมถึงผู้ต้องหาที่ต้องคดีเพราะถือว่าไม่เหมาะสมด้วยซึ่งมันก็มีกฎข้อนี้บอกอยู่นะ
คือจริงๆจะบอกนะเมื่อวานนี้อ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่าจะทำให้ศาลเห็นใจใช่ไหมให้ศาลเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยเป็นคนดีแล้วจะลดโทษการลงเขาเรียกว่านะลดโทษการจำคุกเอาไว้จริงๆจะบอกว่าเวลาตัดสินเนี่ยศาลจะมีข้อมูลต่างๆนานาแวดล้อมประมาณ108,000
อืม
อย่างแล้วเอามาประกอบการพิจารณาไม่ได้เกี่ยวว่าไปบวชปุ๊บอุ๊ยเป็นคนดีไม่ใช่มันเป็นแค่ประเด็นหนึ่งแต่อันเนี้ยเหมือนเขาแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเพราะว่าปัญหาเลยคือคุณขับรถไปชนหมอกระต่ายสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือคุณต้องเยียวยาดูแลไม่ว่าจะเป็นการจัดงานศพหรืออะไรก็ตาม
ครับผม อืม อืม
การบวชก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันอาจจะไม่ใช่เวลาและโอกาสที่ควรจะทำนะฮะ
อืม ใช่คือมันต้องเคลียร์ประเด็นคดีนี้ก่อน
คือมันต้องเคลียร์เรื่องเขาก่อน
รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนไม่ใช่ว่าไปรีบไปบวชเพื่อแบบเพื่อจะมาบอกว่าเหมือนบวชให้ผู้ตายเป็นการขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราเพิ่งผ่านงานศพมาเราจะบอกว่างานศพของคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะมันจะมีเรื่องการติดต่อวัดค่าใช้จ่ายในการตั้งศพคือมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
อืม ครับ
แทนที่สิบตำรวจตรีเนี่ยนะฮะจะไปบวชเอาเวลาเอาเงินมาช่วยงานศพเขาก่อนเยียวยาเบื้องต้นก่อนอย่างน้อยเนี่ยทำให้ญาติไม่รู้สึกว่าเป็นภาระไม่ใช่ว่า
อืม ครับผม
หุยสงสารน้องกระต่ายจังเลยดูสิ
อืม
คืออยู่ดีๆเขาต้องมาเสียชีวิตกระทันหันแล้วญาติกลายเป็นว่าต้องมาดูแลเรื่องงานศพเองทุกอย่างทั้งนั้นนี่เรื่องนี้มันควรจะเป็นเรื่องที่ผู้ก่อเหตุคนเข้ามาดูแล
อืม แต่ว่าตอนเนี้ยเอาจริงๆแล้วเดี๋ยวเขาก็บวชวันเขาสึกวันนี้แหละนะครับซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยถ้าสึกนะ
ครับผม
ไม่สึกอันนี้ต้องอนุโมทนาบุญเพราะว่า
อ๋อ
จะได้ไม่ให้ผ้าเหลืองแปดเปื้อน นะฮะ
ครับผมแล้วก็ส่วนพ่อพระพ่อเนี่ยก็จะบวชต่อให้ครบ3วัน
ค่ะ
จริงๆ3วันก็พรุ่งนี้แล้วหรือเปล่า
แต่จริงๆพระพ่อไม่ได้เกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องอะไรเรื่องนี้ขอชื่นชมสปิริตพระพ่อ
อืม
แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องโฟกัสให้ถูกจุด
อืม
ถ้าพระพ่อพาลูกชายมาดูแลเรื่องงานศพมาดูแลศพมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายตรงนี้แล้วมาคุยกับญาติน่าจะดีกว่า
อืม ครับก็รอติดตามคดีนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้พี่เต่าสมชายเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ด้วยนะครับผม
นะฮะ ค่ะ พี่เต๋าแกเคยเล่นหนังเรื่องนึงไง
นักปรกไงนักปรกนะครับ
แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับมารศาสนา
เกี่ยวกับเหมือนพระที่หนีคดีไปบวชนู่นนี่นั่นนะครับผมพี่เต๋าเขาเลยโพสต์โปสเตอร์ที่หนังที่เขาเคยเล่นเนี่ยเรื่องนาคปกเมื่อปี
ใช่
2551 นะครับแล้วก็มีแคปชั่นนี้เลยใช้ร่มเงาศาสนาพรางโฉมหน้าฆาตกรและช่อฟ้าใบระกาและผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้เป็นคนดี
จริงๆแล้วคดีของ10ตำรวจตรีคนนี้ มันจะไม่เป็นประเด็นทางสังคมถ้าเขาลงมาช่วยเหลือพาไปหาหมอดูแลเยียวยาทุกอย่างมันจะไม่เป็นประเด็นสังคมมากขนาดนี้ประเด็นคือเขาน่าจะตื่นตระหนกตกใจจนกลายเป็นว่าแก้ปัญหาผิดจุด
ใช่มันเหมือนผิดไปหมดเลยคือมันผิดตั้งแต่
มันเลยผิดไปหมดเลย
มันดูผิดตั้งแต่เป็นเรื่องของตำรวจที่ทำผิดกฎหมายเองแล้วไปทำให้คนตายแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลย แล้วยังแบบไป ใช่
แล้วตอนนี้อ่ะเราไล่ไทม์ไลน์เนาะพอชนหมอกระต่ายเสร็จ ตำรวจคนนี้ไปหาหมอ
เพื่อที่จะเหมือน
เพื่อจะเอาใบรับรองว่าตนเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตาซึ่ง
ตามัว หมอที่รับเคส
พอจะไปหาหมอที่เรื่องสายตากลายเป็นหมอกระต่ายเนี่ยคือหมอจักษุคนนั้นที่จะต้องเจอเป็นหมอเวร
แล้วเขาไปเขาหมอเวรไม่เข้าทีนี้เขาก็ต้องตามเช็ค
เขาก็ตามหาหมอเวรสรุป
ปรากฏว่าคือคนที่
หมอเวรคือคนที่คนนี้แหละชนเขาเสียชีวิต
โดนชน โอ้โหพีคมาก
เขาเรียกว่ากงความกงเกวียนน่ะมันหมุนเวียนกันไป
แล้วผมสงสัยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีการออกมาเคลียร์หรือยังนะเรื่องที่ผมสงสัยคือ
นะฮะ
ปล่อยให้ ศพเนี่ยเป็นศพที่ยังไม่มีใครติดต่อนานจนกว่าแบบจนมีคนโทรไปถามเรื่องหมอเวรอ่ะถึงจะรู้ว่าแบบมีการติดต่อญาติอะไรเงี้ยทำไมไม่ติดต่อตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอ๋อโทรศัพท์ล็อก
โทรศัพท์เขาล็อกจนมีคนโทรเข้ามา
แล้วมันไม่มีเอกสารอะไรเลยเหรอเพราะว่าเขาก็มี อ๋อติดต่อไม่ได้
คือข่าวมันมาหลายกระแสบางคนก็บอกสิบตำรวจตรีเอาเอกสารไปบางคนก็บอกว่าหาเอกสารไม่เจอบางคนบอกโทรศัพท์ล็อกคือไม่รู้ข้อมูลจริงยังไงแน่คุณผู้ชมนะอ่ะ
อืม โอเค
ไปต่อกับเรื่องราวของไอซ์ ปรีชญาค่ะนะล่าสุดเกิดเหตุกลางกองถ่ายคุณผู้ชมค่ะนะฮะเจ็บหนักเลยเขาบอกว่ากระดูกข้อเท้าหัก
ครับผม ใช่ครับผมนางเอกของเรา
บางคนก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์นะ
คือเรื่องนี้เนี่ย
เป็นอาถรรพ์จากกองละคร
คือเรื่องศึกเสน่หาไกรทองชาละวันครั้งช่อง 8ของเราเนี่ยก็คือ
ใช่
แบบเหมือนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่างมากนะครับผมคือล่าสุด
เขาบอกว่าตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยมีอุบัติเหตุมีปัญหามีนั่นมีนี่เรื่อยๆ
มีเหตุ
นะฮะจนล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าไอเนี่ยนะฮะระหว่างเดินแล้วเข้าฉากในกองถ่ายเนี่ยนะฮะ
เนี่ย คือ ครับ
กระดูกข้อเท้าหัก นะซึ่งเป็นการเข้าฉากในละครเรื่องนี้
ครับผมเขาก็โพสต์ IG เนี่ยว่าเนี่ยเท้าหักเข้าเฝือกตามระเบียบพักนะครับซึ่งคนในวงการก็แห่มาให้กำลังใจเต็มเลยแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรรุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับ
และล่าสุด ค่ะ โอ้
คือเกิดจากกองของศึกเสน่หาไกรทองชาละวันตั้งแต่24มกราที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตอนกำลังเดินเข้าฉากอยู่นะครับเดินไปตกหลุมที่มันแบบลึกอ่ะ พอตกปั๊บข้อเท้าพลิกอาการปวดบวมแล้วก็ไม่สามารถเดินได้นะครับแล้วก็ถ่ายทำต่อไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องพัก
ค่ะ
6-8 สัปดาห์เลยนะ
คือกลายเป็นว่าเดือนครึ่งต้องหายไปจากการถ่ายละครเลยนะ
กว่ากระดูกจะเข้าที่อ่ะ นะครับ
ฮะเห็นแววว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะเดือนมีนาจะมีการบวงสรวงละครเรื่องนี้ด้วย
เขาก็เลยบอกว่า ใช่เพราะว่าจะได้ราบรื่นหน่อยนะครับเพราะว่า
ใช่บางทีเนี่ย จะบอกว่าอาถรรพ์การไม่บวงสรวงเนี่ยมีหลายละครหลายเรื่องนะ สมัยก่อนจะมีละครเรื่องหนึ่ง
ผมว่าด้วย
เรื่องเจ้านาง เรื่องนั้นก็คือเขาบอกว่าเหมือนบวงสรวงไม่ดีหรือยังไงไม่รู้
ครับ
นางเอกเสียชีวิต คนร้องเพลงก็พี่จรัญมโนเพชรก็เสียชีวิตไปแล้ว หลายคนมาก
คือ ละครที่แบบมีเรื่องราวของแบบความเป็นชุดเก่าๆหรือว่าเป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ละครที่เกี่ยวกับความไทยความโบราณเนี่ยคนบางทีคนเขาจะมีความรู้สึกว่า
บางทีแปลกเนาะแปลก
เฮ้ย มันต้องบวงหรือเปล่าต้องบวงสรวงหรือเปล่าแต่เพิงพระนางไม่รู้มันไงตอนนั้น
ผมว่าเขาต้องบวงแหละเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างแบบมีอิงประวัติศาสตร์ด้วยอะไรเงี้ย
แต่ช่อง8เราทำละครพญานาคตลอดนะก็บวงตลอดนะเรตติ้งกระจุยกระจายมากอ่ะ
ครับผม ครับก็เป็นกำลังใจให้ขอให้หายไวๆด้วยนะฮะ
ไปต่อ กับเรื่องราวของเข้ม หัสวีร์ค่ะคุณผู้ชมขา
ครับผม
นะเข้ม หัสวีร์เขาก็มาเตือนนะฮะฝากเตือนอย่าทำนอกกรอบระเบียบนะฮะหลังเกิดดราม่าถ้ำนาคา
ครับผม
นะฮะเขาบอกว่ารับเข้าสู่วงการสายมู ตอนนี้คือเข้าเต็มตัวแล้วเข้มหัสวีเป็นสายมูแล้ว
เต็มที่ ใคร ว่างเมื่อไหร่ก็ไปนะครับแล้วก็จะมีแบบไปร่วมทริปนู่นนี่นั่นเสมอแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคือตอนไปขึ้นถ้ำนาคาทริปกับพี่หนิงปณิตาเนี่ยเห็นพี่หนิงเนี่ยปลื้มเข้มมากๆนะครับเพราะว่าเขาจะคอยดูแล take care น้องนิรินอยู่ตลอดนะครับจนพี่หนิงก็ลง IG ชื่นชมอยู่เป็นพักใหญ่เลยนะครับ
ก็เร็วๆนี้พี่หนิงนะพี่หนิงจะขึ้นถ้ำน่าจะวันที่ 2-3 เนี่ยจะไปอีกรอบหนึ่ง
นะครับแล้วก็คือพอมันมีข่าวดาราหอยทากที่ไปขึ้นถ้ำเนี่ยคนก็จะไปโฟกัสดาราแต่ละคนที่ไปเลยว่าคนนี้ไปมี VIP หรือเปล่าคนนั้นไป VIP หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆคือรู้ป่ะทำไมดราม่า
ทำไมครับ
เรื่องดราม่ามันเกิดจากการที่คิวของการขึ้นถ้ำเนี่ยหายากคือใครจะขึ้นถ้ำเนี่ยต้องเข้าแอปพลิเคชันคิวก็คือระบบจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน
QQ ครับผม
แต่คราวนี้คนทั่วไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากว่าจะจองเข้ามาได้เนี่ยมันยิ่งกว่าถูกหวยนะ
มันนานหลายเดือนนะมันหลายเดือน
คือนานการต่อคิวนานคราวนี้คนก็เลยโฟกัสว่าทำไมดาราได้ขึ้นกันง่ายจังทำไมดาราได้ไปกันหลายคนจัง
ครับผม
อันนี้ดราม่าแรก
ครับ
พอดราม่าสองพอไปปุ๊บ เรื่องดาราหอยทากก็อย่างที่บอกว่าทำไมเขามีอภิสิทธิ์มีเครื่องบูชามีเครื่องบวงสรวงขึ้นไปไหว้ได้จุดประทัดอะไรเสียงดังเต็มไปหมดมันก็เลยยิ่งดราม่าหนัก
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็เนี่ยคือพี่เข้มเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ เคยไปที่ถ้ำนาคาแล้วก็เป็นคนแถวแถวนั้นโดยกำเนิดด้วยนะ
อ๋อเข้มหัสวีร์เป็นคนแถวนั้นเหรอ
ใช่ครับก็คือเหมือนแบบคือเป็นลูกถิ่นแถวนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวไปถามดีกว่าว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องถ้ำนาคาหรือว่าการมูเนี่ยพี่เข้มว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วแต่จังหวะโอกาสว่าเรามีช่วงจังหวะไหนช่วงพี่หนิงช่วงกรุ๊ปเราว่างเราก็จะไปขอพรกันในช่วงที่เรายังขึ้นได้อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็จะไปค่อนข้างบ่อยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กลับไปเยี่ยมตากับยายด้วยครับ ก็กลับไปดูบ้านไปนอนกอดตากอดยายอะไรเงี้ยด้วยครับคือจริงๆเราก็จะบอกกับทุกคนเสมอเนี่ยแหละครับว่าในเรื่องของการดูแลความสะอาดด้วยกันเนี่ยทุกที่ถ้ามันสะอาดธรรมชาติเนี่ยยิ่งสะอาดมันก็ต้องยิ่งดีกับเราใช่ไหมครับเวลาเราไปเที่ยวหรือว่าไปสักการะบูชาเราก็ควรที่จะรักษาความสะอาดของธรรมชาติไว้ดีที่สุดครับในเรื่องของขยะอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีจุดที่รับขยะเอาน้ำขึ้นไปกี่ขวดเราก็ต้องเอาลงมาเท่านั้นอะไรเงี้ยครับคนเราเนี่ยทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณไม่จิตใจไม่ดีตั้งแต่แรกคุณขึ้นไปมันก็จะส่งผลกับตัวเองทั้งนั้นแหละครับคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ที่บึงกาฬหรอกครับไม่ใช่แค่ที่ถ้ำนาคาผมก็อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปตามอุทยานต่างๆนะครับผมก็ทุกที่เขามีกฎระเบียบเพื่อที่จะให้เรารักษากฎระเบียบอยู่แล้วก็อยากจะให้นี่แหละครับรักษากฎหน่อยก็ตามกฎเขามันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะครับผมก็อยากจะให้ ดูแลในเรื่องของเรื่องนี้ด้วยครับ
อย่านอกกรอบอย่านอกแบบว่าอันนี้ใช่
ครับครับอย่าห้าวให้มาก <laughs> บอกอย่านอกกรอบครับอย่านอกกรอบครับ
เอาดีๆเข้มเขาอินนะเข้มคืออินกับเรื่องนี้มากเพราะว่า
อืม สายมูสายมู
คนที่เขานับถือเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ไปสร้างปัญหาไป
อืม
ก่อให้เกิดปัญหาเนาะ
ทำตามกฎอะเนาะทุกคนก็จะได้ไปอย่างสบายใจด้วยกันนะครับผม
วันก่อนก็มีข่าวไงที่ว่าเอาแป้งไปลูบหินน่ะ
เนาะ
ตอนหลังเขาต้องมานั่งเอาออกมานั่งเช็ดนั่งน้ำล้างกัน
เนาะเออ
เป็นภาระเจ้าหน้าที่ยังไงก็ดูแลด้วยนะฮะสำหรับใครที่จะขึ้นถ้ำอ่ะ
ครับผม
ไปต่อกับข่าวของทศพลหิมพานต์ค่ะนะฮะ
ครับผมคือหลังจากที่เราสูญเสียศิลปินแห่งชาตินะครับคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณไปเนี่ยก็คือตอนนี้ก็มีการ เก็บศพไว้พักที่บ้าน100วันเพื่อรอกำหนดพิธีการพระราชทานเพลิงศพนะครับผมแล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็เป็นครูที่เคารพรักของคนในวงการเพลงลูกทุ่งนะครับผมแล้วก็มีนักร้องลูกทุ่งมากมายเลยเนี่ยที่ไปร่วมขบวนแห่เนี่ยนะฮะ
ต้องยอมรับว่าพ่อไวพจน์นะฮะอยู่มาเขาเรียกว่าครึ่งศตวรรษ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นคนในวงการลูกทุ่งก็คือ ทศพลหิมพานต์นะครับเขาจะจัดเหมือนเป็นคอนเสิร์ตรำลึกให้กับคุณพ่อไวพจน์ด้วยนะครับซึ่งในอนาคตจะรับถ่ายทอดวิชาทั้งการร้องแหล่สอนทำขวัญนาคแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้จักและสืบสานต่อไป
อ๋อ ค่ะ
จะมีอะไรจะถ่ายทอดแบบไหนบ้างลองไปฟังกันไหมฮะ
ได้ค่ะ
ครับผม
จะต้องไปคุย กันอีกทีหนึ่งนะกับลูกหลานของพ่อไวพจน์แล้วก็พี่น้องของท่านว่าจะมีแนวคิดจะมีนโยบายแบบไหนอย่างไรที่จะร่วมกันจัดงานเพื่อรำลึกนึกถึงพ่ออาจจะเป็นงานประจำปีหรือว่าก่อนที่จะจัดงานปีเนี่ย ในช่วง พระราชทานเพลิงศพเนี่ยนะฮะก็จะจัดกันแบบไหนอย่างไร
ห่วงวงการลูกทุ่งวงการเพลงไหมเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอาจจะยังเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีความห่วงใยอยู่นะครับเนื่องจากว่า เดี๋ยวนี้ก็คือมันอยู่ที่ยุคเนาะบทเพลงก็อาจจะฉีกแนวไปบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ พี่น้องแฟนเพลงนะครับเป็นผู้ตัดสินใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ยังอยากจะให้บทเพลงลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยนะฮะซึ่งบรมครูนะบรรพบุรุษของเราเนี่ยสืบสานกันต่อมาเนี่ยอยากจะให้ยืนยงคงอยู่นะครับทั้งที่ว่าตอนนี้อาจจะ ซบเซาไปบ้างสำหรับลูกทุ่ง แท้ๆเนี่ยนะก็ว่ากันไปตามยุคตามสมัยแต่เชื่อแน่ว่า ก็คงจะย้อนกลับมาเหมือนเดิมก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็ขอบคุณแฟนคลับพ่อไวพจน์นะซึ่งมีความห่วงใยพ่อแล้วก็ถามถ่ายมาทั้งในไลน์ในเฟซอะไรก็ตามเยอะแยะมากมายด้วยความรักนะครับซึ่งเป็นขวัญใจของเขานะได้สูญเสียขวัญใจของเขาไปเนี่ยทุกคนก็ยังความเสียใจนะแล้วก็เสียดายในการจากไปของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็สอนเพชรสอนสุพรรณก็ขอบคุณนะก็ขอให้สนับสนุนกันต่อไปนะบทเพลงลูกทุ่งเราเนี่ยนะครับก็จะมีเด็กรุ่นใหม่นะก็คงจะนะครับสื่อสารกันต่อไปนะพยายามทำบทเพลงสร้างผลงานดีๆให้พี่น้องแฟนเพลงเนี่ยได้รับฟังรับชมกันต่อไป ก็จะมีคนถามมาโดยตลอดเวลาว่าสอนแหล่ไหมสอนทำขวัญนาคไหม คือจริงๆแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาตรงนั้นตอนนั้นก็งานเยอะเนาะแต่จะบอกว่าหลังจากที่อายุเริ่มมาก นะฮะแล้วก็งานเราก็น้อยลง ก็ยินดีนะฮะถ้าใครต้องการจะ มาเรียนบทเพลงแหล่หรือว่ามาฟังจะมาอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องทำขวัญนาคนะฮะหรือว่าจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพลงหรืออะไรก็ตามนะฮะผมก็ยินดีนะฮะยินดีที่จะแนะนำยินดีที่จะบอก ข้อ การแหล่เคล็ดลับอะไรเงี้ยนะก็อยากยินดีนะครับด้วยเป็นนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วยก็ยินดีนะยินดีที่จะถ่ายทอด ต่อไป
อืมดีนะเด็กรุ่นใหม่
คือเขาบอกว่าถ้าเวลาใครบวชเนี่ยนะฮะสองท่านที่คนจะนึกถึง
ครับ
คือพ่อไวพจน์กับทศพลหิมพานต์
โห
เพราะว่าแหล่ดีมากคุณผู้ชม
แล้วแบบ คือหาคนเทียบยากนะแล้วก็ถ้า จะมามีการสอนเด็กรุ่นใหม่ผมว่าดีมากมีคนอยากเรียนเยอะนะครับจะได้เป็นมรดกด้วย
เนาะ ตอนนี้เขาบอกว่ายินดีนะฮะใครอยากเรียนวิชานี้อยากให้ถ่ายทอดวิชาให้ก็ไปติดต่อได้นะฮะกับทศพลหิมพานต์กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเชื่อเรื่องผีหรือไม่เขาบอกว่าผีไปกดตู้
ใช่
ATM วิช็อกมากแล้วคลิปนี้คนดูเยอะมากค่ะนะฮะวันนี้
อืม
ต้องบอกก่อน ตอนแรกเห็นนะเราคิดในใจเลยว่าเป็นผีจริงหรือเปล่าปอ
มันน่ากลัวจริงเพราะว่าอยู่ดีๆตู้ ATM ทำงานเองนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงฮะ
หรอ พี่ว่า
เออมันทำรายการของมันเองได้ยังไง
ไม่พอเดินไปใกล้ๆมันถึงจะทำรายการด้วยนะ
หรือมัน เออหรือ
คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้กดไม่ได้อะไรนะพอไปใกล้ปุ๊บอุ๊ยเธอมาเหรอลองของหรือเปล่าฉันแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เธอดู
อิทธิฤทธิ์ ตู้ ATM มันก็มีเจ้าที่เหมือนกันนะสมัยนี้
หรือว่ามีแม่ย่านาง ATM
<laughs> ผมว่าอาจจะเป็นที่ระบบหรือเปล่าพี่นะ
หรอ
ระบบมันขัดข้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันก็แปลกที่มัน
อาจจะเป็นผีหมดไม่ได้นะ
แต่มันแปลกตรงที่ถ่ายอยู่แล้วมันขัดข้องให้ดูด้วยว่ามันเป็นอย่างนี้ได้เลยอ่ะซึ่งตอนนี้คนดูเยอะมากคลิปนี้มาคอมเมนต์กันเพียบเลยว่าแบบเออเจอลองของเขาแล้ว
เออ ไม่แต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาในเรื่องของเทคนิคนะฮะเขาบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องของ ATM เนี่ยมันระบบมันน่าจะสลวนมากกว่า
แต่ผมชอบอะไรวะมีคนบอกว่าผีมากดแต่ว่าไม่มีตังค์ก็เลยยกเลิก
อาจจะไม่มีบุญ
<laughs> ผี ไม่มีไม่มีบุญ
ไม่ได้ทำบุญตอนตายก่อนตายไม่ได้ใส่ซองเอาไว้ไปกดปุ๊บหาเงินไม่มีเหรอเนี่ย
อ่า
จบนะฮะไปต่อกับละครดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมัจฉาอันดานะคะล่าสุดเป็นฉากที่บอกได้เลยว่าอยากทุกคนดูเพราะว่ากระแตเขาเล่นเต็มที่มาก
ครับผมนี่ก็คือคลิปเด็ดวันนี้ เต็มที่เป็น love scene นะครับของคุณกระแตกับพี่อานัทนะครับผมซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่ทิพย์มณี
ค่ะ
ใช้แบบความงามของตัวเองยั่วคุณพระเดชานะครับ
โอ้ยกระแตสวยมากเลยอ่ะพอมาลุคเนี้ย
เขาเซ็กซี่มากเลยนะได้ตาม IG เขาเปล่า
เซ็กซี่นะ แล้วบ้านกระแตล่าสุดเห็นหรือยัง
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
100 ล้านอยู่หรือเปล่า
ร้อยล้านร้อยล้านนะครับแล้วก็
สวยเซ็กซี่เล่นละครดีแบบนี้อยากเห็นจังเลยว่าตอนเล่นเข้าฉากกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เขาจูบจริงเลยนะพี่นา
จูบจริงเลยเหรอ
นี่ไง เล่นจริงจูบจริง
เอาดีๆปอ
จริง
ขอดูได้ไหม
คือเทคแรกเนี่ยพี่อานัทเขาก็แบบเขินๆแต่เทคสองเอาจริงเลย ไปดูความรู้สึกดีกว่าว่าจูบจริงฉากนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ตื่นเต้น
ขอโทษน้องด้วยนะ <laughs> ผมว่า
<laughs> ไม่กับ เขาอะขอโทษแบบตลอดเวลาก่อนขึ้นบันไดมาก็พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษแบบว่าจนเราเขินแบบว่าแบบอุ๊ยพี่เล่นเป็นตัวเองไปเลยค่ะ
ครับ เออ <laughs> ครับผม
แล้วก็บอกอย่างนี้คือเราก็พยายามแบบว่า ก็ safe
save ก็ช่วย
เท่าที่ทำได้ safe ไหมเอาจริงไม่
กัน save
safe เลย
cut แรกก็ save เนาะแต่
<laughs> เราเล่น
cut ที่เป็น insert อะไม่ได้ save เลย <laughs>
เรา
ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรเลยครับ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเจอน้องครั้งแรกก็ไม่อยากให้แบบเกรงใจอะครับก็แต่ก็อยากให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีอันนี้เกรงใจแล้ว
อันนี้เกรงใจแล้ว <laughs> เราเล่นค่ะชอบแกล้งหนูว่าแบบก็เขินนะคะแต่ว่าพอ
<laughs> โอเค
ฮึบจริงๆก็ต้องแบบว่าตามบท
อืม ใช่แล้วก็พยายามให้ครั้งเดียวมันผ่านไปด้วยดี
ใช่ค่ะ
ครับ
ผ่านไหมคะครั้งเดียว
ครั้งแรกไม่ผ่านก็เบาไปครับ
<laughs> เพราะอะไรคะ
เพราะว่า
ไม่หื่นพอ
ไม่หื่น <laughs> ไม่หื่นพอ อันที่สองก็ต้องแบบ
ค่ะ
อาศัยตัวตนจริงมันนิดนึง
ค่ะ
ครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือพยายามแบบว่า
ฮะ
ควบคุมตัวเองแล้วก็ตั้งใจให้มันผ่านไปอย่างดี
คนสัมภาษณ์เขินหนักกว่าอีกอ่ะจริงๆค่ะก็รับรองว่าสนุกแน่นอนเรื่องนี้แบบครบรสจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับผม อืม
หนูก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เล่นแบบ love scene <laughs> จูบจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบสารภาพเลยว่าก่อนที่จะแสดงก็คือเราก็แอบ search แล้วก็ไปดูคนอื่นเขาเล่นกันแบบ love scene ขนาดไหนกันแบบอะไรยังไงแล้วก็เขินอยู่นะคะจริงๆอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะทุกคนเต็มที่มากๆเลยนะคะกับมัจฉาอันดาและคู่ของเราก็สนุกมากๆค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องของการแบบเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงกันไปกันมาเนาะนะคะเข้มข้นแน่นอนค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับ อืม ฝากด้วยนะครับ
เธอฉันขนลุกมากปอฉันเห็นแล้วฉันเสียวสันหลังวาบใจเย็นไปหมด
เข้มข้นมาก พี่นาต้องดูต่อนะมันอาจจะมีฉากแบบนี้มาให้ยั่วๆกันได้อีกนะครับผม
โอ้โห มีช็อตแบบว่าเอาปากสู้ด้วยนะแบบปากฉันสู้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยตายแล้วแม้ว่าจะผ่านไปแล้วกับฉากนี้แต่ถ้าใครอยากดูย้อนหลังไปกันเลยค่ะ
AIS Play ครับผมหรือว่าดูสดได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลา 1 ทุ่มทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับ
ใช่ค่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง